แต่พวกมันสิได้มุมกว้าง
ถ่ายรูปถ่ายรูปนะ สีสันปากสวยนะเนี่ย
สบายดีเด้อ
สวัสดี
เอฟซี
เบิร์ดสู่
เห็นว่าคือเบี้ยวไปพูด
มา เห็นเลย เห็นแล้ว หนีบผมให้นั่งก่อน
ทาแป้งทาครีมเพื่อสิออกไปนะ เช็ดตั้งเท่าไหร่ข้างหน้า มันเกิบมันคาด
มันฮ้อนเลย ขนาดเฮาบ่ได้แบบว่าบ่ได้ทาโปะขนาดนั้นเนาะ แต่ยังแบบมันฮ้อน
คิ้วก็เขียนออกไปอยู่
มาเจ้าอยู่ไหน
โอ้ ลูกสาวนอนว่างเลย
มาไม่ลูก ถูกจ้านะ ถูกจ้าลูก ป้าลุง
เอาไว้ลูกล่ะ
อยู่นี่
เขาบอกป้าลุงนี่แหละ ไปเที่ยวไสมื้อนี้มาไว้
อย่าลืมให้แม่อ้วนนำเด้อ อ้วนบ่มีได้หา
ไว้
ในกระเป๋าพี่
กระตุ้นนะบ่วิว เอากระตุ้นบ่ให้แม่อ้วนนะ
อยากได้หยังของลูก
อยากได้ของแม่อ้วน แม่อ้วน
ฮะ
อยากได้หยังของแม่อ้วน
อยากได้หยังของ
กระตุ้นหยัง
กระตุ้นตัวใดนะ อันใด
ตุ้นคาเร่นะ ตัวอาย
กระตุ้นนั่น พวงกุญแจนะ โอ้ย อันนั้นกับลูกสาวฮะ ยังสิไป
เอาให้เจ้านะ
โอ้ เจ้าสิไปอันหยอดเอากระตุ้นนั่นมาให้แม่อ้วน แม่นบ่
แพงอ้วน
แพงอ้วน
แพงแม่อ้วนเลย เที่ยวที่แล้วอันคือมาบักหลายๆ คือแม่อ้วนคือบ่ได้จักโตซะ เจ้าไปให้ไผเบิด
น้องคิงบ่วิวแม่นบ่ น้องคิงบ่คือตัวไปใส่ จักถิ่มย่านยายไปเบิด มันบ่ให้ของ
เอาคืนแล้วก็ให้แม่อ้วนตัวเดียว พอเห็นแม่อ้วนใส่แล้วก็เอาคืนแม่อ้วน แม่นบ่แพงแม่อ้วน
กินทุเรียน กินทุเรียน ป้าปานี่บ่นี่บ่
ไปได้สิสะดวกเลยบ่
ตะ กินหมากทุเรียนบ่สุกของเอื้อยปานี่เมื่อกี้นี่แหละนี่นะ
แม่อ้วนบ่หรือแม่ไผ
เจ๊น้องวิวคนละหลายกว่า
เอาขึ้นลมได้
อ๋อ แล้วแม่ยังคอยพี่สิเป็นลมก่อน ใครอยู่คอยนั่งหน้าเนาะ
เออ คอย
ย่าน นั่งหลังกับเจ้า โอ้ เอานั่งหลังก็ดีเด้อ
แม่อ้วน เดี๋ยวนี้มีแต่อยากนั่งหลังนะแม่อ้วนเลยเดี๋ยว
อ้วนไหม
ยันไม่อ้วนให้
มีอ้วนบ่ให้ มีอ้วนบ่ให้ เพิ่นยังพาเพิ่นนั่งเป็นหมู่ได้ยันหมู่ให้อีกได้ โอ้ยชักเลยเอาล่ะ มานั่งพี่ไว้ บ่เจ็บก้นบ่นั่ง
มานับมึงดูเดียนนะให้ป้าลุงเมืองดู
เออนับเบิ่งดูหาพ่อบ่หา
มาพี่มาพี่
มัวแต่อยากหยอดพ่ออยู่บ่หา
มาดู แกะเอามากระเป๋านะ
นับเบิ่งดูพ่อบ่ เจ้าว่าบ่พ่อ
บ่เด้อบ่ไปเด้อตามแม่มเด้อเอาลูกหลอดเด้อเด้อยันผู้บ่าวเห็นผู้บ่าวสิบ่มักเด้อ เห็นผู้สาวลูกเต้านุ่มเหรอดุย
บ่มักเลยติ
มันทำไม
เบิ่งหานับเบิ่งเลยมีจักใบหา
เอาดิ
มีจักใบหา
เงินเอาดีเอามาให้เมื่อนั้นแล้วพี่น้องเนาะทางป้าใจดีเพิ่นถามว่าทางเอาดี กองลงก่อนกองลงก่อน
ได้สบายดีได้ล่ะสบายดีได้ล่ะ
นั่งลงงาม ข้าถอกข้าถอกว้าว
หลายอี หลายอีหลดโคบลง
แต่ใบนี่แหละนี่ใส่ไปไทยได้ ใบนี่มีชิปเด้อตัวนี้
โอเคใส่อยู่แล้วฮะ
ถามทางเล่าพี่แหละไปไทยก็ได้ อ่ะนับลูกนับนับ
มามามา
เอาแม่ว่า
ว่านับก่อนกว่า
อ่ะนับลูก เดี๋ยวอมเลยลูก ลูกข้อตายกระดูกเลยอมนับลูกเดียวเนี่ยนะ หนึ่งกัน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
นับก่อนนับเดียวหนึ่ง
สอง
อ่ะเรียนใหญ่ก่อน
สาม
สิไปใช้บ่เนี่ย
เรียนใหญ่ก่อนลูกเรียนใหญ่ก่อนสิ
สี่
ต้องไปเปลี่ยนเอาเหรียญ10อีกแล้ว
โอ้โอ้
มาจะเจือ
เจ็ด
แต่ก็ลงบ่เข้าใจ
เก้า 10
เจ็ด
เรียนมาบอก
11
ลงมา
สามสี่ หนึ่งสองสาม
เนี่ยอันขาจะได้อันขาจะเก็บใส่กระเป๋าไว้แบบนี้ก็เป็นมือแม่
จักเรียนลูก ฮะ ไปจักเรียน
โอ้ย โอ้ล่ะ
หืม
เราอยากไปกรุงเทพแม่
อยากไปแห้งทะเลกรุงเทพ
เราอยากไปกรุงเทพแม่
มียังกรุงเทพนะ
นี่ยังกรุงเทพ
กระตุ้น
ชิไม่ได้ข่อยชิปล่อยขึ้นดินนั่นน่ะ มันดินใช้เดินตู้คืออันนี้มาเด็กเด้จะเขาเท่าไหร่เนาะ
อยากขี่ไปเอาแม่เอาเงินอะไรก็
ให้มีอ้วนขี่น้ำเด้อ
บอก
เอ้าไพ่สีเบิ่งเจ้า
มันน้อย
ไพ่สีเบิ่งเจ้า เอาแม่เรียนเบิ่ง ไพ่สีเบิ่งเจ้า
ไม่อ้วน
ฮะ ไม่อ้วนบ่ได้ขี่นะไม่อ้วนก็บ่มีอารมณ์เบิ่งแล้ว ให้เบิ่งช่างใหญ่แห้งแหละเฒ่าแห้งแหละให้เบิ่งอยู่บ่ ดูแลเจ้าของบ่ได้บ่เฒ่าทำนี่แหละ ฮะ ดูแลเจ้าของบ่ได้บ่
มันมีวันคานเนาะ คนสิบ่หลายปานใดถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์น่ะสิหลายเด็กเล็กน้อยเรียนอันเลิกเรียน
คนไปละลายเพราะ
อืม
เพื่อไปกระผมยิกผมงอเลย
อืม ฉันออกจากห้างเฮ็ดเขียนนะจ๊ะ ไปจักจะ3 โมงเลยจ้ะ
เออ
เวลา
มาแล้ว
3 โมงแวะ
เดี๋ยวอุดมือไปเยอะ
อืม เป็นว่างนี่เนาะ
แต่พาไปอุดก็ได้แล้วจำเขียวอุดหดพ่อหู เอาใช้อุดเขียว เอาอยู่
เก็บใส่ลูก
อุดได้บัดมือ เสียงเลย
รถเบาเหยียด รถเบาเหยียดเพราะว่าเอาปูน้องวิว
พอปูน้องวิวว่า
อืมแต่เราไปยังไปซื้อเครื่องอะไรรถเรา เอาล่ะไปเก็บเลย
เรียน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 ได้ตัวน้อย
เดี๋ยวพอเตียงว่านิดหน่อยไอ้เก็บใส่
จะไปขโมยบ่ ขโมยเหรียญพอเตียง
อย่าไปกรุงเทพนี่แห้งดิ
อ้าวเดี๋ยวแหละ
ๆให้พอเตียงได้ เนี่ย
ไปเตียง
จะใส่พอเตียงบ่ ฮะ เอามามาแม่มัดผมให้มา
เก็บใส่
เป็นติ้วผ่านมา มาสิมัดให้อีกรอบมา สิจะนั่นจะใส่ให้ใส่
น้องบิวจับด้วยนะ
มาบิวมา
เอายังจับเลย
เออให้แม่ใบเก็บให้มา
คุณอาชองเหรียญปืนขาเจ้าน่ะ
มาได้จะมาพอเตียงออกมา
มันปืนขาเจ้าน่ะสองอัน
ไปทำได้นี่
อยู่ไม่
โอ้ ตีเข้าไปมุ้ยนะ โอ้โอ้โอ้หัวส้นจบเลยเนาะ
เอาไปไว้ไปมัดผมเอาไว้
ฮ่าฮ่าฮ่า มาไว้
เอาใส่
หัดพวกผมนะเจ้าน้อยพอเตียงไปป้าได้นะ
พายเด้ออย่าให้แม่พายเด้อพายมาเองเด้อ โอเคไหม
โบเคกระถิ่นไปนี่
โอเคไหม
เคเคเค
แล้ว เออมานั่งมานั่งแล้วลูก
แม่แม่แม่เงี้ยไหนแม่ เงี้ยไหนนะ
งีดเดียว
เนี่ย
งีดเดียวแม่แม่งีดเห็นไหมฮีนี่
อ๋อ รีด รีดฮิตซิ
ปิดซิป
ปิดซิ
งีดซิป
เอามาเร็วๆลูก
เอ้ยฮีดเดียวฮีดเดียวงีดเดียวน่ะงีดเดียวเห็นไหม เอาไป
ขอ อยากได้นั้น
อะไรค่ะ
อันขนมมัน วันวันเนี่ย ขนมตะลัง
ไม่เอา
ท่านก็บ่ต้องไป
ถ้า เอานั่นนะบ่เอาบ่ไป
อยู่ เพื่อนกินขนมแล้ว
ไปไว้ไม่อ้วนมันให้
เอาไว้จังไดพอเตียงออกมาพอเตียงให้หัวได้ยังบ่แล้วบ่ทั่วเทื่อนี่หรอกเจ้าก็ให้ขึ้นบ่เด้อ เจ้าเฮ็ดให้ผมเฮาจนขาดหมด บ่ไปเพื่อเด้อ อยู่ซื่อเด้อ นั่นบ่เตียงให้เด้อ เสริมสวยสองเทื่อได้ลูกข่อยก็ได้ <laughs> ยังบ่ได้ไปเทื่อ ไปมันบ่ไกลเพิ่นบ่ไป
อืม
มันบ่ไกลเพิ่นบ่เบิ่ง
ต้อง
มันใส่น้ำมัน มันเห็นมันก็เที่ยวค่ะ
เธอบ่ได้ใส่ไม้บ่เดี๋ยว เธอบ่ได้ใส่ไม้บ่เดี๋ยว
เอ๊ะเอ๊ะ
อืมอยู่ดีไอ้ม่วนแท้
ไปดีห้าง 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 เอาอยากไปมันเจ็บแห้งเลย บ่ มีสิเอาซีซี
ในตู้ประตูสิบ่ให้บ่บิว หืม ประตูสิบ่ให้บ่
เจ้าก็เบิ่งมันกว่า ดึงตรุดมาแล้ว
เอาตูดมาใกล้เนาะไปดึงมาได้เลย
เอาไปใกล้โอ้
โอ้ยมันพอดีแหละใช้ได้หายผมมาไกล
เดี๋ยวภาพรูขุมขน มาอยู่ ไม่ไปเลยเนาะ อยู่ซื่อดีกว่าอ้วนเลย
เอา
บ่ได้อ้วนอ้วนสองคนอะไรเลย เบื่อละ กับการ
จะเป็นตายแล้ว
ฮะ
จะเป็นตายแล้ว
เอ้าคือว่าจังซั่น เว้าไผนี่
บ่ยัง
สิไปตายแล้ว
บ่ยัง
เพราะฉันบอกว่าเบื่อแล้ว จะไปตายแล้วมันว่า
ใครเขียนแบบบ่บอกเด้อเด้อ
ฉันบอกว่า
ไม่น่ารักเลย
บอกจะไปตายแล้ว ไม่ไปแล้วเบื่ออ้วนนี่ได้ด้วย เจ้าบ่เบื่อบ่อ้วน
บ่
น่ารักเหรอ เจ้าอะน่ารักแต่ไม่อ้วนอ่ะ น่าเกลียด แต่ก็เบื่อมันละลดความอ้วนความเอียนเหนื่อย
หัวใจเชียวนี้
เออ
ยอมเคย
มันจะเปรี้ยว
ยอม
ขาดเบิดอะไรอันนี้เนาะดียังบ่ได้ไปใส่เนาะอยู่
ติ ฉัน
เนี่ย
นะ
ร้องเพลงบ่ เพลงหยัง บ่ ตัวแฟนว่าจังได
จังเลย
มา ลอยจังได ลอยแนวใด
อยากได้หนังแกะ ได้
อยู่ซื่อในอ้วน ขาดเบิดแล้วในอ้วน ไม่ได้ไปง่ายหรอกอ้วนอยากกระติ้วขาดหมดแล้วอ้วน อันนี้อ้วนอ้วนสองถึง เนาะ เพื่อได้ไปอย่างติ้วขาดเบิด
เปิดมือ
อ้วนสองกับอ้วนสาม
น่ายาวสีมันหมด
บรมอดบ่ ก็เริ่มแบบ บริเปิดกูแล้วลืม
ถอดแล้วไหมชายสีดำมาถอดแล้ว
ไม่ตู้สากแบตไว้เบิ่งอีหละอะไรนะ น้องเบียวบโยบ่นะมีตู้ให้ ตรงนี้เราเสียบแบตไว้เบิ่งเจ้า ไว้เบิ่งเจ้าไปกรุงเทพนะ อยากไปกรุงเทพแห้งเลยนี่
ป้าแม่อยู่
อยู่ซื่อนะว่าลูกเอ้ย เทวดาเอ้ยอยู่ซื่อนะเทวดา
เยอะ
บ่อยู่บ่ ไอ้ที่ไปโรงเรียน
คือไป
ไปแล้วเนาะ
อ้ายอยากไปอ่ะ
อ้ายบ่ไป อ้ายบ่ไปกรุงเทพนะอ้ายบ่ไป
แม่คือว่าไปโรงเรียนนะ
อ้ายไปโรงเรียนแล้วเดี๋ยว
ตอนนั้นคืออ้ายบอกไปตอนนั้นอ้ายนะ
เอามัน เลิกแล้วก็บ่ไป
มันเดอะไปได้ มันเดอะไปได้
ตอนแรกอ้ายบ่ไป
เออ
เจ้าสิเอาหยังแน่ให้แม่อ้วน กระตุ้น อาจจะโต ฮะ ลายโต มีเงินหยอดแล้ว หืม เจ้าสิเอาหยังให้อาทิตย์
ฮะ
เจ้าสิเอาหยังให้อาทิตย์
ของดิน
ของเล่น โตหยัง
โตไม่กล้า
ฮะ
โตขนาด
โตหยัง
โอเมก้าเลยค่ะไม่ใช่
มันคือหยัง
มันนุ่มเลย
ฮะ
การ์ตูนแพนด้า
เออ เจ้าคุ้ม ใครบอกเจ้า
ยังไม่ได้เลย เดี๋ยวกันก็ได้นั่นนะผม
มันยังไม่ได้เรียบร้อยเลย
บอกเขา
เขายังทันได้ไปนี่ยังมาผมด้วย
ไผบอกให้มาฆ่า
มาสองเทื่อแล้วอีติ้วขาดแล้วแต่นึง
พ่อบอกก็จะหึง
เห็นว่าพอเตียง
นะ
อ่ะ
ตอนพ่อบอกกับโบเฮ็ด
น่ะเห็นว่าพอเตียงให้ เห็นได้ปะเนี่ย <laughs> พอเตียงให้เห็นได้ปะเนี่ย
อืม
<laughs>
เอาไปนะแม่
ให้ยังกระเต็กแล้วให้พอเตียงยังให้แล้ว ให้ยังกระเต็กแล้วเบิ่งไว้ว่าอยู่ซื่อ ถ้าอยากแล้วไว้นะ อยากแล้วไว้อยู่บ่
กลางมุ้ง กลางมุ้งปะ
ถ้าใช่แล้วไว้นะอยู่ซื่อไม่อ้วนหรอก กลางมือเด้อ
กลางมุ้ง
เลยเฮ็ดเฮ็ด นั่นมันกัดบ่ พอเตียงซ่า ซ่าอยู่บ่ บริซ่าเนาะแม่ใบซ่ากว่าห้าเนาะ มาแล้วเลยได้เนาะ แม่ใบขึ้นช้าเนาะ
บ่
ไปใส่จ้ะ
เองไม่ไปนะ
จะช้าบ่จ้ะ แม่ใบยังบ่แล้วนี่ แม่ใบยังไปเอากระโปรงกระเป๋าอยู่ ฮะ เด้อ สวยอย่างว่า งามปัญญาเบิ่งให้ปลาลุงเบิ่งนะ เบิ่งหันดังมา งามบ่งามงามงาม หันหน้ามาดูค่ะ พายพายจับดีพายจับดี เฮ็ดผมงามเลยได้แล้วเลยใส่แว่นมาเลย เอาไปน้ำบ่อนี่ก็ได้ หันมาบ่ดิ ผ่ามาเลยค่ะ
บ่เอา
เอาไปไว้ค่ะไว้โต๊ะสับผ่าม่าน เอาไปไว้ไว้ เอาไปเมียน เดี๋ยวเร็ว